ตื่นแล้วค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ พวกนางติดฝนค่ะ กลับบ้านไม่ได้เมื่อคืนนะคะ ก็เลยนอนสอดแจ้งฝนตกทั้งคืนผู้นางเฒ่าเขาก็มางองมาแงงขึ้น บรรยากาศยามเช้าๆอยู่ครัว นางดุยเมื่อคืนพี่น้องเอ๋ย ดูสิคะ ขึ้นมาหานางแล้วก็นางก็บ่ให้ลงค่ะ มาเล่นน้ำกูแน่ค่ะจักมือนางว่าสิบโมง สี่ทุ่มจังมื้อนางว่านะคะ แต่สุดท้ายฝนก็กระหน่ำลงมา ลงไปนี่ก็คือสิได้ไปหาดำให้ดำหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือ สะพานของนางนะคะ เป็นรูปลักษณะนี้บ่ทันได้แล้วหรอกค่ะ นะคะ มาค่ะ มาเดินชม ขวายามเช้าๆค่ะ บรรยากาศได้นะคะพี่น้องค่ะ เย็นค่ะ น้ำก็ไม่ได้อาบชุดเดียวทั้งคืน อย่างนี้แหละค่ะ พวกนางเขาก็ ลุกกันนะคะ มามามา มายางแบบอยู่ผิดเร็วๆ <laughs> มันเย็นดีนะหญิง มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเบิดมือแล้วพี่น้องเอ้ยพายุเข้าแล้วค่ะ คือสิได้ดำให้ดำหน้าแหละลงไปนี่คือสิได้ไป ดำหน้าซอยหน่องซ้ายนะคะ ฝนตกแฮงว่าซั่นเมื่อคืนนี่ก็ แซดถามทางบ้านเขาก็ว่าฝนตกแฮง ตกตั้งแต่ เริ่มตกตั้งแต่สี่ทุ่มปล่อยๆแฮงลงแฮงลงแฮงลงนะคะ จนซอดแจ้งค่ะ พวกนางก็เลยบ่ได้กลับกันนะคะ เมื่อคืนมี เจ๊ดุยนะคะ แล้วก็คุณแม่บรรเลิงค่ะ เจล้าน แล้วก็เจล้านกลับไปนอนก่อน ช่วงฝน ซานะคะ ส่วนนางเท่าก็ไม่ลงนะคะ นางปล่อยผีเมื่อคืนนี้ ห้าพากันมาดริงกันอยู่ตรงนี้นะคะ ไปดูค่ะ เมื่อคืนพวกนางพากันดริงก์อยู่ตรงนี้นะคะ จิบเบียร์นะคะ ที่แรกว่าสิมาส้มไอ้ดาวค่ะ เออมันมีดาวค่ะ เลยได้ส้มฝนค่ะ ตากฝน น่ากำลังอันกั้นน้ำไว้พี่น้องครับ ปีนี้นางจะกั้นน้ำไว้ให้เต็มนางบอก สิเป็นหนองเป็นสระบักใหญ่ๆเลยค่ะผู้ แล้วผู้ สะพานนางก็ยังไม่เสร็จหรอกค่ะ มีแต่ไม้นะคะ ไม้ล้วนๆค่ะ ไม้จิกนะคะ เสาก็เสาไม้ค่ะ พู้นละค่ะ ที่ดินที่เพิ่นให้นางซีก็สิพู้นละค่ะเลยขึ้นไปทางพู้นละค่ะ เพราะว่ามันสิมีหน หนทางไปอีกทางพู้นละขึ้นไปพี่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 ขึ้นไปทางนั้น อุ้ยโทษค่ะ นี่แหละค่ะ เมื่อคืนนี้พากันมาชิวๆกันอยู่หม่องนี่แหละค่ะ หม่องโซลาร์เซลล์นี่แหละค่ะ อ้าว ถุงลำไยเพิ่นนางก็บ่ได้เก็บขึ้นบ่นี่ กินเบิดแล้วบ่ ยังกินได้อยู่บ่นี่ ฮะ หมดแล้วล่ะ กั้นเอ็นนี่ก็นั่งบ่ทันได้แล้วนะคะ ยังก็กั้นได้แต่ข้างเดียวนะคะ ก็เสียวๆอยู่นะคะ ความลึกลงไปนี่ก็โอ้ ประมาณห้าเมตรเลยนะคะ บ่ได้ตื้นๆนะคะเนี่ย ความสูงนี่ ตึงตึงตึงไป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 ย่างมาทางนี้ ส่วนโซนทางนี้ ก็จะเป็นที่ดินจัดสรรของนางพี่น้องเอ้ย ปีนี้ตกอยู่ประมาณรางว่าเท่าไหร่ ตอนละสองแสนบาทนะคะ ถามว่าคนไทยมี เอฟ ซี ถามว่าคนไทยซื้อได้บ่ อันนี้ก็ต้องถามดูนางก่อนนะคะว่าซื้อได้ไหม ซื้อได้อาจจะเป็นขึ้นชื่อไม่ไม่ใช่ชื่อของตัวเองหรือว่ายังไง ซื้อให้กิ๊ก ซื้อให้แม่น้อย <laughs> ฝั่งนี้ <laughs> น่าจะได้นะคะ ขึ้นชื่อเขา อือฮะ อันนี้ก็ทางเขายังไม่ทันแล้วนะคะ ย่างพอดีก็ระวังตกบรึมนะคะ <laughs> มองนี้น่ากะสิเทเป็นคอนกรีตนะคะ อันนี้นาง นาง นางเฮ็ดเป็นลานกว้างนะนางว่า นางว่าสิทำเป็นลานจอดรถอะไรสักอย่างของนางนี่แหละค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงรั้วกั้นมานี่ค่ะ เลยก็เลยรั้วออกไปก็สิเป็นที่ดินแบบจัดสรรนาง อันนั้นขายแบ่งขายนะคะ เพราะว่าอันนี้นางก็สิ อันนี้เป็นของนางตัวนี้นะ พื้นที่ตรงนี้นางก็จะทำเป็นเทคอนกรีตแล้วก็ไปกระต๊อบน้อยของนางนะคะ พวกนางตื่นเช้ามานางดูก็ยังไม่ได้ใส่เสื้อนะคะ ตื่นมาก็ไม่รู้สแต็กอะไรบ้ามบ้ามที่ได้ยังกินกัน อืม นางเฒ่าปล่อยผีนะคะ เมื่อคืน เออ นางบอกว่า อยู่กับกูนี่แล้ว ตื่นมาก็ง่วงหาเลยนะ เวลาชวนกลับนะไม่กลับนะ ฮะ จะอยู่ต่ออีกไหมนางเฒ่า ฮะ ดุย มึงบ่เอาไว้เลี้ยงเลยไว้เฒ่านี่นะ ฮะ คันเลี้ยงไว้ก็จักมันสิซอยอิหยังมึงได้แหละ เฮ็ดหยังก็บ่ได้และเป็นแม่บ้านก็คือสิบ่ได้ หาบกระดูกโย เป็นยังไงคะ ลงไปนี่ฉันไม่พากลับบ้านนะคะ ฉันจะพาดำนา
ประมาณ ไปค่ะ
ตื่นมาก็ได้กินบักแตง มึงมีสวนแตงเต็ม
สวัสดีค่ะ เอาตื่นมามันก็วางอยู่
เป็นอะไรคะ คือจังว่าเมามันบ่คะ
เออเนาะ
คือจังว่าผู้ชายกะบ่ได้มีเนื้อตกถึงท้อง
โอ้ย แต่มาไปมามาโทร คุยกับพี่ออด คุยแบบประมาณหลับค่ะ
ค่ะ บ่รับก็เงือดตายติคะ สแต็กหมดไหมคะเบียร์น่ะ
โอ้ยสิเบิดบ่สกลาย
เพราะคือตื่นขึ้นมาเสื้อก็บ่ใส่ โพด มึงเฮ็ดหยังอีเฒ่าเมื่อคืนนี่น่ะ นั่นแหละสู้นอนทั้งเทิงน่ะเฮ็ดหยังอีเฒ่า <laughs> คือว่าญาตินอนลงมา อุ้ย เมื่อคืนได้ล่างๆรถเบิดคืนนะคะ อันนี้จะเป็นกระต๊อบของนางนะคะ พี่น้องเอ๋ย กับบ่มีผู้ใดมานอนแต่ก็มีนอกจากพวกนางออกมานั่งส้มจันทร์ส้มอีเกิ้งแล้วก็ พาก็แวะนอนตรงนี้นะคะ ก็พอดีงามแล้วมันจะเป็นสองชั้นนะคะ นางสีนอนอยู่ในตารางนี่แหละค่ะเมื่อคืน อันนี้นางน่ะสีเฮ็ดห้องน้ำนะคะ แต่ยังไม่เสร็จค่ะ ทำไมมันเอียงๆ ฮะ เอาเดินมึงดู สวยนะคะ ไปเดินตรงสะพานนั่นค่ะ อือหือ ป๊าด มื้อนี้คือสมานาพี่น้องเอ้ย ไม่ได้มาข้างอ้างแรม นางสีกินต่อกับเขาไม่ได้ค่ะ นานๆมากินเทื่อ เซตมากองดองค่ะ มีแต่นางขาวนะคะ นางยืมเมื่อคืนนี่นางเก่งค่ะ ขย้อนสิมีผู้ชายมา เผอิญมันก็บ่เป็นใจค่ะ ฟ้าฝนก็บ่เป็นใจ ผู้ชายก็บ่ได้มาเด้อค่ะ นางสีจอดรถล้างรถเบิดคืนนะคะ
ฝนก็ตก
เดี๋ยวสิให้ขึ้นไปเบิ่งกระต๊อบน้อยทางเทิงนะคะ บ่อนนอนของนาง เอาอีเฒ่าไว้นำเด้อ ขี้ข้านเอาลง
อะไรนะ
เอาอีเฒ่าไว้นำนะ
แบตกระเบิดค่ะ
หูยเฮ้ยซิกพุงตัวน่ะ คือกระดอแท้ ฮุบไปดู
อะไร
<laughs> ซิกพุงเธอน่ะ <laughs> แล้วจะขึ้นไปเบิ่งข้างเทิง มันมีอะไร ป้าพวกนาง อืม เมื่อคืนพวกนางนอนอยู่ในนี่นะคะ แล้วก็กินไปกินมาพวกนางเทเบียร์ลงไปหวดทางนางสีอยู่ข้างล่างค่ะ มุงอ่างทางใจนางสีนอนอยู่ตาราง
จะตั้งใจค่ะ ตั้งใจค่ะ
อืม
ตั้งใจไว้สิหวดสิหัวจะแต่ว่าบ่ถือค่ะ
จังแม่นมันข่วงเนาะ นางเอาเอาเอาไอ้ไม้อัดนะคะมาตี อืม นอนได้อยู่ประมาณจะคน
สิบ
มื้อหน้านัดผู้ชายมานอน
ตอนแรกกับซองกับหัว
เออเออกับผัวสองคน
อะไรเอามาสิหวดหัวจะคิดว่าจะอยู่ทั้งลุง
อย่านะคะ เนี่ย เมื่อคืนฝนแห้งแห้งใครแต่มันสาดมาฟังนะ คันมันสาดมาฟังนี่นางสีหัวเปียกหมดนะคะ นอนอยู่ในนี่กับคุณแม่บรรเลิงนะคะ โอ้ย วันนี้ก็คือสิได้ลงไปหาถอนกาถอนบุ่งน้องเขาคือใด ฝนตื่นมาก็เป็นอันหิวเลยนะคะนางเขา บรรยากาศดีจังเลยค่ะฝนตกใหม่ นางเอามาลาวันลูกแม่เลยปะคะฉันสาดแจ้งนั่นเลย
มาว่า
คือสิหิวแหง แม่จะเลิกก็จะกลับตอนใด
ตอนเช้า
เหรอ ฝ้าวไปทำอะไร
เบียร์ด้วยนะ
หอบของหอบของอยู่อัญญะเมื่อค่ะ ตกลงเธอจะได้ไปบ่คะสวรรค์มันนี้
ไปยังสวัสดิ์ผิดยังเนาะ
เอาเจ้าว่าจะเอารถไปนะ
เลขไทยไปยังเนาะ
โอ้หวยไทยเหรอวันนี้อ๋อฝันดีไหมผู้ใดก็ได้
ไม่ได้ผ่านไม่ได้อะไรเลย
ก็ <laughs> ไม่ได้นอน <laughs> โอ้ย มื้อนี้หวยออกเนาะพี่น้องเอ้ย วันนี้หวยออก ไม่ได้ฝันค่ะฝันก็ไม่จำ
ไม่จำนะครับ
ไม่จำก็ขอให้ ถูกหวยกันนะคะวันนี้วันนี้วันดีนะคะวันที่สิบหกแล้ว วันหวยวันหวยออกแต่ไม่บอกเพราะไม่รู้ว่ามันออกอะไรนะคะมีแต่สิ กลับบ้านแล้วค่ะไปอีเทา กลับกับบ่ได้กลับดอกพามันไปดำนา เฮ้ยเราได้
ไปที่เข่าไหม
ไม่ไปยังไม่หิวห้องก็แปดโมงเอง
อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนผม
หิวแล้วกูน่ะ
หิวก็ตายหย่าแล้วอดอาลงไปกินอยู่เฮือนไผ่เฮือนมันนะคะโอเคเลยพี่น้องเอ้ย กลับบ้านกลับช่องกันค่ะ
หิวไว้หิวเนาะ
มาแล้วก็ข้างอ้างแรมเธอหนายัง
เด็กกินลาบอยู่ทางนอกนะบ่ทางแม่
เธอหนายังสิมาอีกบ่คะ
หั่นน้อยๆนี่ครับหั่น
มา
เอ
สนาม
อเจ้าน่ะม่วนบ่ นุ่งเสื้อกับนุ่งเสื้อทั้งปีน
โอ้ยมันหนาว
เอา
หนาวก็เกี่ยวกันยังมันทั้งปีน
บ่ได้เกี่ยวกับหนาวได้ทางปีนเฮ้ย
เมื่อคืนน่ะมันหนาวแฮะกูก็ซบแต่กูไม่ได้เบิ่งว่าปีดหรือบ่
อืม ผู้ชายกับผ้าพ้นก็บ่เป็นใจนะเฮ้ย อุตส่าห์ว่า
ตั้งใจตั้งมุกตั้งใจโทรที่สั่น
เออ เออโทรว่าสั่น
โทรแต่หัวเวน
เออโทรแล้วโทรอีกอุตส่าห์สร้างนั่นสร้างนี่ก็ฟ้าฝนก็บ่เป็นใจ
จัดแจ้
โอ้ก็บ่มาละบ่เอ้ย
เออ
<laughs> แต่ละตนนางกระเทยทั้งหลาย โทรมาหาแน่มาหาแน่ก็บ่ได้มาผู้ชายตลอดตายเปื่อยนั่นก็ได้โอ้ยจะแม่น
โทรน่ะบริยะนะไว้ก็โทร
เออจะแม่นบุญนางกระเทยบุญปากนางกระเทยบ่มีลีแล้ว
พวกบ่อยากโทร
ตานายถอยรถเจ้าให้แน่เหยียบเกิบคนมาซองกิ่ง
บ่
อ่างทางใจใช่คอยตีนเป่าเมื่อนี่บ่
ต้องแลก บ่ได้เขาบ่ได้ซอยนะ
อืมได้
ต้องพาเขาไปกินข้าวก่อนเลย
พาไปหาสิแตกยัง
เอากินลาบอยู่ตลาดเลย
มันจังเศร้า
เศร้ามันยังนี่มันหิวเลย
แต่เขาขายแต่เช้าตะบ้านลาบอยู่ตลอดมือ เขาก็จะไปขายยังตอนกลางคืนตอนดึกเขาไปขายเลยล่ะ
<laughs>
ใช่ไหมมึงบริโมเราจะไปบ้านนอกบ้านนากันหรอกวันนี้จะบ่จักขี่จักด่า
ว้าย บ้านกูบ่ได้
หายัง
บ่ได้ขายลาบเนาะ
เฮ้ยบ่อนนอนเออบ่อนนอนมันนอกแหง
ครับ
โย่เจ๊อีห่าในเมืองใดเลยมันเอามาให้นอน
บ่อนนอนนานอนนี่ค่ะ กูบ่ได้คือเรามึงสินอน ถ้ากูมึงสินอนกูก็หาบอลให้นอนใหม่เลยเนี่ยบอลนอนมานอน
เดี๋ยวกูเป็นม้าที่เขาไอ้เรื่องเมื่อคืนนี่นะ
ค่ะ
อีห่ามัน
ประมาณนั้นนะคะ ถ้าไปบอก
โอ้ ยมื้อนี้แหละนะคะนางไปข้างอ้างแรมค่ะอยากเมื่ออยากเมื่อตั้งแต่ตีหนึ่งผู้สวนนางเฒ่ากระบอเมื่อค่ะ
ไอ้ฝนสิตกอยู่เฮ้ย
จะได้สิพักแข่งฝนลงอีห่ำมึงเอ้ย
บ่ได้นะ
แล้วหายังตะกี้พะบ้าฮ้อนฮ้อนฮ้อนแล่นพูน
อ้าวฝนมันตกมันมันก็หนาวแต่ว่า
กินอยู่ไสกับบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยผู้พากันแล่นออกไปกินอยู่กลางเดินผู้
โอ้ยยามยามยามกลางคืนน่ะมันได้กันเนาะ
กินอยู่สะพานตะกี้มันเย็นเย็น
มันได้บรรยากาศก็
อีหยังอันน้ำยาอันบ้วนปากน่ะก็ย้ายไปอยู่แถวกระไดนะ นี่สิไปหากินข้าวกินน้ำอีกไปอีก
อ่ะมึงจะถ่ายไปฮอดซ้าย
ว้ายท้ายจะตับกระดูกขมอไปแล้วมงนะ เมื่อมีแดดออกมาเลยเด้อบาดนี่ โอเคนะคะไปไปไปค่ะข้าสิไปสิแตกกันก็ไปก็ไป
ถ้านั่นบ่ไม่อ่ะข้างอ่างแรมฝนก็บ่ตกเนาะ
เออคันบนี้จากบ้านฝนก็บ่ตกเขาว่าแม่แรง
เออ
ในที่สุดฝนก็ตกก็สิได้ดำนะ
คันแม่แรมคือสิมาตกนะมาหามาก็บ่ตกอีก
อืมเป็นน้ำมึงหนีจากบ้านนี่เบ้า
เออกูว่า
แน่มึงอย่าอยู่บ้านแค่นั้นแหละ
ไปเอาเกิบจะว่าลาย
<laughs> ไปแล้วพี่น้องค่ะ จากคลิปหน้าค่ะวันนี้ก็จะไปหาถอนก้าถอนบุ้งนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
แบตก็บ่มีอยู่เดียวนี้นะ